สวัสดีครับผม วันนี้ ผมมาที่สุพรรณบุรีนะครับผมก็มา หา รุ่นน้องนะครับผมที่เคยเล่นดนตรีอยู่ด้วยกันเป็นมือกลองนะแต่ตอนนี้เขาเลิกเล่นดนตรีละมา ทำกิจการเปิดกิจการนะครับนี่เป็นนี่เลยนี่เลย PUNPUNPETLAND นะครับผมก็จำหน่าย อุปกรณ์ เนี่ยสัตว์เลี้ยงแล้วฟาร์มนะอะไรมีหมดเลยอาหารอุปกรณ์ของสัตว์เลี้ยงมีทุกอย่างมาเดี๋ยวพาเข้าไปเจอน้องๆกันนะครับข้างในตามมา โอเค ตามมาครับผมนี่จะจะได้ยินเสียงนะฮะนี่นี่เสียงวัวนะครับผม
เอามาดูร้านนะครับด้านข้างเดี๋ยวด้านข้างด้านข้าง
อ่านี่ดูนี่เข้ามาจะเป็นอย่างนี้บรรยากาศร้านนะครับผมซื้อได้หมดนะหมา อันนี้ หมาเอาไปกินนี่ฟันหักนะครับหมาแข็งเกิน
อ่าอ่ามามา
นี่เอาเจอนี่น้องบิ๊กกับน้องมิ้นนะครับผมอ่ะเออเนี่ยสวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่นี่เจ้าของร้านนี่นี่เจ้าของร้านนะครับผม ชื่อว่าปันป่วยนะครับผมอ่ะวันนี้เดี๋ยวมาเจอกับ
อ่า ปันปันครับ
น้องบิ๊กแล้วก็น้องมิ้นสำหรับเพื่อนๆหรือใครก็ได้ที่อยู่สุพรรณบุรีที่นี่นะ
อ่ะ
สวัสดีครับ
ครับผมก็ ที่สนใจพวกเนี้ยเนาะเขาเรียกว่าอุปกรณ์ของสัตว์เลี้ยงทุกอย่าง
ต้องงาน
ไม่ว่าของอาหารแบบอะไรมีหมดทุกอย่าง
ชิมได้นะครับ ชิมได้ครับ
เฮ้ยกินได้เหรอเฮ้ยจริงเหรอเออได้โอเคเดี๋ยวกินแล้วเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวให้น้องวิกกับน้องวินพาดูร้าน
อ๋อชิมได้ครับเออ อ่า
อ่าเพราะนี่นอกจากมีของกินของใช้ของหมาของตากล้องแล้ว มีโรงโรงโรงแรมกันด้วยนี่
อ่ามีโรงแรมสัตว์เลี้ยงด้วยนะ
อ่าโรงแรมสัตว์เลี้ยงอ่ะเดี๋ยวตามไปดูกันตามไปดูกัน โอเค แน่เราขึ้นไปนะโอ้ยเหี้ย นี่ อันนี้คืออะไร
ห้องแมว
อันนี้คือห้องแมวนะครับผม
ไปกันนะครับอ่าโอเค
แล้วโรงแรมแมวนี่มาเข้ามาดูกันว่าเป็นยังไงเนี่ยสำหรับใครที่ อยากจะเอาแมวมาฝากที่เวลาจะไปเที่ยวไหนที่แบบไม่มีใครเลี้ยงจริงๆที่จำเป็นจริงๆนี่
ไอ้นี่นี่อยู่อยู่มีแมวอยู่ อ่า
เฮ้ยอ๋อมีมีมีฝากไว้ด้วย
อ่าอันนี้เป็นห้อง connect ห้อง connect ความหมายคือสองห้องรวมกันแล้วประตูเปิดกลางได้
อ๋อ อ๋อ
คือ
อ๋อเป็นเพื่อนกันเพื่อนกันปาร์ตี้ปาร์ตี้นะห้อง
ไว้แบบ เออ
อ่า
สูตร
ปาร์ตี้ปาร์ตี้หมาแมว
ห้องสูตร
คืออันเนี้ยเจ้าของเดียวกัน แต่ว่าเขา
อ๋อ
อ๋อ
เขาให้แยกอยู่ไง
อื
ก็เลยใช้ห้อง connect
ม
อ๋อโอเค
อ่า
อันนี้อ่าแม่แม่กับลูกๆเนี่ย
อืม
อันนี้ตัวพ่อ
อ๋อ
อ๋อ
อ่าตัวพ่อแยกเนี่ย
ราคาราคาอ่ะบิกกี้
ห้อง connect เนี่ยห้าร้อย
เอา
คืนคืนละห้า
คืนละห้าร้อยโอเค
แต่แต่ถ้าห้องเล็กอ่ะคืนละสามร้อย
อ่
อันนี้เป็นตัว
ห้องเดียว
ตัวพ่อตัวพ่อตัว
า
อันนี้ตัว
พ่อ
ครับผม
พ่อ
อ่า
อ่ะอันนี้เพิ่งกลับไปว่ะอ่ะอันนี้ห้องใหญ่คืนละสี่ร้อย
อ๋อนี่ครับ อ๋อนี่ห้องเออเป็นห้องสูตร
ห้องใหญ่ห้องใหญ่
ห้องใหญ่ห้องใหญ่ห้องใหญ่
อ่าห้องสูตรห้องสูตร
อ่าอันนี้คือห้อง connect
เนี่ย
โอเค
แล้วอันนี้คือห้องเดียว
อ่า
ห้องเดียว
นี่ น้องๆอยู่นี่นะครับนี่
ก็คือมีเริ่มต้นที่คือละสามร้อย
แม่แม่ลูก
อ่า
สี่ร้อยแล้วก็ห้าร้อย
ดูตลอดเวลา
อ่านะครับผมก็ฝากไปด้วยสำหรับเพื่อนๆหรือใครที่อยู่สุพรรณบุรีนะครับผมที่จะมา
ส่วน ห้องหมาก็เหมือนกันแหละแต่ว่าอย่าเพิ่งเข้าเลยหมาเข้าเจอคนแล้วเห่ามากเลย
จริงเหรอ
เออ
เอาไปดูแค่หน้าห้องได้ไหมดูหน่อยดูหน่อยอ่าห้อง
ๆอ่าได้ได้ได้
อ่าอ่าไปได้
คือห้องหมาก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน
ใช่เอาเข้าไปเลยก็ได้ห้องหมา
อ๋อ
อ่าห้อง
อ๋อนี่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 
ระบายกลิ่นอยู่
อ่าทางฝั่งห้องหมานะครับ
ไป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 
เนี่ย
อ๋อก็คือจะเป็นเหมือนกันเลยเป็นเหมือนห้องแมว ราคาเท่ากันไหม
เท่ากัน
โอเคหมากับแมวราคาเท่ากันนะครับผมสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยต่อหนึ่งคืน
เนี่ย
นี่มีนี่ มีอยู่
นี่
ยอด โอเค นี่ดูเห็นไหม
มีเพื่อนเล่นแล้ว
เขามีกรงมีที่นงที่นอนให้นอนสบายนะครับอันนี้ อันนี้ห้องนี้ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาทอ่า
ไอ้ห้องนี้สี่ร้อย
อ๋อสี่ร้อยสี่ร้อยสี่ร้อยนะ
สี่ร้อย
โอเค
สี่ร้อยอันนั้นห้าร้อยเนี่ยห้าร้อยก็จะมีเปิดกลาง
อ่า อ๋อ
อ๋อฮะ ห้องแค่ห้องสูตรห้องสูตรไงห้องปาร์ตี้ห้อง
เออ เนี่ย
เนี่ย
ปาร์ตี้
เออ
อ่าเปิดกลางโอเค
โอเค ไป
อ่ะเรียบร้อยนะครับแบบนี้
เฮ้ยแค่นี้เองเหรอเดี๋ยวขึ้นไปดูห้องนอนห้องนอน
อ่ะ แค่นี้
เอ้ย
เขาบอกห้องนอนเออห้องนอน
เหรอ
ห้องนอนไง
เฮ้ยเอาแค่ร้านพอแค่นี้แหละ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวปิดไฟเลย
ประมาณนี้เหรอ
เอาประมาณเนี้ยอ่ะ
โอเคครับผมก็ฝากเพื่อนๆที่อยู่
แสงแสงเข้านี่ละ อ่ะ
สุพรรณบุรีด้วยนะครับผมก็ PUNPUNPETLAND นะครับผมมาใช้บริการกันได้
อ่ะ
เอ่อเอาหงอาหารหมาของใช้ของหมาอะไรมีหมดทุกอย่างนะครับผม
เรียกได้ว่าพรีเมียมที่สุดในสุพรรณ
เอ้ย
จัดไป
อ่า
อ่า
กล้าการันตีนะครับผม
โอเค พรีเมียมที่สุดในสุพรรณไม่มีนะตอนนี้
อาหารหมาไม่อร่อยเอามาคืนได้นะครับผม
ครับผม
ลองชิมเองหมดแล้ว
โอเค อ่า
อ่า
อ่ะ
อ่ะวันนี้ไปก่อนครับผมขอบคุณมากครับบายครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ